มือก็ได้ปลาใหญ่หลาย
โอ้ ได้ปลาใหญ่พร้อมปลาน้อยพร้อม โอ้ คักๆซะเอาไปขายตลาดบ่คือจั่งใด
ไปขายตลาด เมื่อกับครัวไว้
บ่ โอ้
ออกกำลังกาย
ฮะ
ออกกำลังกาย
มาออกกำลังกายค่ะ เห็นก็เลยแวะมาเบิ่งบ่เห็นโดนแล้ว <chuckles>
อยู่บ้านไหนอยู่ทะเล
ฮะ
อยู่ทะเลบอก
อันอยู่ในเมืองค่ะ อยู่บ้านธาตุ
ฮะ
อยู่บ้านธาตุ
โอ้อยู่บ้านนา
ค่ะ
อ้าวมาไกลเนาะ
ไกลไกลค่ะ <laughs> วันหยุดวันหยุดเลยมาสูดอากาศ
อัน ทำไมย่ายังไปตึกกระดุ้งกะย่าจะย่างอ้อมอันนี้ แต่เดี๋ยวนี้บ่บ่อ้อมแล้วมันมันมันเปรี้ยวกับย่างอ้อมใจในสวนน้อยนี่
อา ค่ะ
ในวังน้อยๆนี่
อากาศมันดี ทางนี้พัดอากาศดี
เออ
อากาศดี
เดี๋ยวนี้บ่ได้มาย่างแล้วค่ะตึกกระดุ้ง
<chuckles> อันนี้แหละให้ออกกำลังกาย อันนี้น่ะเบ้ออะ
แล้วมัน
แฮ่งแข็งแรงแหละอันนี้ค่ะ
มันเก็บผัก
อา
เก็บผักอันขายผัก
ค่ะ
ได้หลาย
อยาก อยากกินอยู่ปลา แต่ว่าหากบ่มีคนเฮ็ด <chuckles> เฮ็ดบ่เป็น <chuckles> ปลาน้อยพัดหมกก็หมกบ่เป็น บ่มีเครื่อง
อัน อันนี้ครัวครัวให้เรียบร้อยแล้วเขาเอาไปทอดได้
ฮะ
ครัวให้เรียบร้อยตัดหัวครัวให้เรียบร้อยแล้วไปขายตลาดเขาก็เอาไปไปทอด
อา อา
เสร็จสำเร็จแล้วมันเพียงเพียงแต่เอามือแล้วก็ ทอดเลย
อา
อันอันมื้ออื่นผู้ใด แบบนี้นะ
อ๋อ
เขาซื้อถ้าเอาไปถ้าเอาไปไปเฮ็ดงานเขาไปซื้อ
อืม อืม ๆ อา ยกแล้ว ยกแล้ว อึบ โอ้ มีวิธีแบบนี้พร้อม นี่ ๆ ๆ โอ้ มีเครื่องมือ ปั๊บ ๆ โอ๊ย ได้จักตัวน้อย ๆ น่ะ สามตัว เดี๋ยวซูมให้ดู เออ ได้ สาม ตัวพู้น โอ้ เป็นปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อย ชึบ อืม วิธีเอาลง อืม ดูซิ อ๋อ ก็มีถุงน้อย ๆ ใส่ปลาไว้อีก อืม
ย่ามกลางย่ามย่ามคน อากาศนั้น อากาศ
ค่ะ
ยามเวลา ฝนมาใหม่นะยามฝน
อา
มันแม่นยาม ยามนี้มันเป็นป่าน้อยยามฝนมันเป็นใหญ่เหมือนกัน ปลาตะเพียนปลานิลปลาอะไรตัวใหญ่ๆไป
ค่ะ จ้ะ เออ ป่า
ครับผมแค่ตึกใกล้พุทธอยู่สะพาน
ค่ะ อืม
สะพานนี้
อืม
สะพานใกล้นี่ ไอ้ที่
อืม
อันนี้น้ำเชี่ยวนี่ตึกได้
อืม
มันต้องตึกยามนี้ยามยามฝนตึกได้มันเชี่ยวนี่
ค่ะ
มันตึกกันใกล้พุ่น
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้น้ำก็ยังหลายอยู่เดะเนี่ย
หลายมันไม่ได้แห้งเลย
เนาะ มันบ่แห้งหั้นนะ
ธรรมดามันเดือนธันวานี่มันเริ่มลดแล้วมันยังบ่ลด
ค่ะ หนูว่าอยู่น้ำข้างในก็คือยังหลายอยู่หั้นนะ
ตอนนี้ยายยายไปเก็บพักกันจงมามีพักแม่น้ำท่วมนะยายว่าฝนสิตกอีกเดือนมกรานี่
อืม โอ้
ได้เห็นแม่แมงอะไรหลายแม่น่าหลายสิตก
อืม
ตกแล้วก็แห้งพอ
โอ้ อ้าว อะไร อุ๊ย เดี๋ยวก่อนเธอ
รถเมื่อแล้ว
เธอจะบ้าอะไร เธอจะมาลีกเลขอะไรตอนนี้ ถอย
รถเมื่อรถมัน
<laughs> เออ
เราไปกินง่าย มันก็ตึกมันอะไร
ดูก่อนอย่าพึ่ง
มันลมได้ค่ะ
หือ
เมื่อไหร่มันบ่ลมมันสิได้นี่มันลมอยู่นี่
อ
มันลมหนาว
ื ม มื้อนี้หนาวแหละ มื้อนี้หนาวแรงแล้วมื้อนี้
เออมันสิลมหนาวเนี่ย
จ้ะ โอ้ เป็นตาฝนตกว่าติ
เออ
มกรา แมงอิหยังคะที่คุณยายว่าน่ะ
แมงน้ำท่วม
แมงน้ำท่วม
แมงกับดังมันก็ไม่กินไฟแต่มันเป็นเป็นแมง แมงที่กินใบไม้นะ
อืม
แมงแมงแมงคือคือแมงคืออันนั้นนี่ คือแมงชนีนี่แต่มันแต่มันอยากกินบ่ได้ดอก
อ้อ อ้อ ๆ ๆ
แต่มันจะเป็นเป็น
อืม
มันหลายนะ
โอ้
กินใบไม้ ได้หัวโอ้หมดหมดหมด
อา ฮึบ ยก จึ๊บ วับ ๆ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  ได้กี่ตัว
บ้านนั้นบ่มีบ้าน
ได้กี่ตัว ได้ ได้อยู่ตัวหนึ่ง
มันตะเก้ามันสิคือกว่านี้นี่มันมื้อนี้มันลมนะ
เออ มันหนาวแรง หนูว่ามันหนาว
มันลมมื้อนี้ค่ะ ปกติมันสิบ่ลมป่านนี้
อืม
โอ้มันสิซื้อบาทสิบบาทซาว
เออ แต่ว่ามาตึกซุมื้ออยู่บ่คะ
บ่
บ่
อันมาเก็บพักเก็บ
อ๋อ
ยามเดือนกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย อันตึกนะโอ้ยบาทละห้ากิโลตึกอะไร
อืม
ตึกจนตักสามโคกหมด
อืม อ๋อ ฝั่งนี้เนาะ
ไม่ได้มันได้มันตึกตัวนี้
จ้ะ
มันตึกตอนเช้ายันมาตึก
เออ
มันจะตึกตอนเช้า
อืม
ตอนเช้าเช้าฮะหกโมง
อืม ๆ ไหน ในถุงได้หลายแล้วบ่คะ ในถุงค่ะ
มันหลาย
บ่
อันเพิ่งตึกอัน แยกเพิ่งพาไปตลาดที่ตอนเช้าดี
เออ
แม่ลงไปตลาดมาเออตอนเช้า
อืม
การตอนแรงค่ะผมค่อยตื้อ
ค่ะ
ตอนเช้า อ่ะมันลมพร้อมอย่างนี้
อืม
จักลมหยังจักลมหนาวหรือว่า
ลมหนาวเขาว่าสิหนาว มื้ออื่นเนี่ยมันสิหนาว
ก็
ค่ะ
แม่มันเป็นประเทศที่ป่าเลยมันลม
อ๋อ อ๋อ ถ้าลมจะไม่ค่อยถูก อืม
ลมมันก็อย่างนี้เพราะว่า
อืม
เก้ามันมันก็ตอนเช้า
อืม
นี่พระเจ้า ผมฟัง ลุกลุกลงไปหลัก
ขยัน ขยัน ขยัน
เรียกถูกตั้งใจ
อืม ลมมันแฮงเนาะ น้ำมันละไหลไปทางพุ้น
มันไหลมาจากไหน
อืม
เพราะว่า
เออ
คุณดำ
ค่ะ แต่ว่าน้ำบ่แห้งเลยเนาะ ปีนี้เนาะ บ่แห้งน้ำค่ะ
แห้ง
คัก
แล้วว่าทำให้เราเดือนเดือนมกรานี่ถ้ามันบ่แห้งมันตกมาตื้นเลย
ๆ อ๋อ อืม
ตอนเช้าฮะ ขับตอนแรกทุกนิทานยาย แล้วคือที่เราออกมาให้ยาย เต็มกระตานะ
อา
โอ้แสดงว่ามันได้อยู่อะ
ค่ะ
แล้วก็ว่าได้อยู่แล้วยายผัดเอา สมบัติยายเมืองเมื่อแล้วลานเอาสะดุ้งมามาวัด
อ้อ เออ
เอาลกมาใหม่ได้อันนี้
<laughs> แปลว่าตึกแล้วก็เอาไว้นี่เลยสะดุ้งน่ะ
เออตะกี้หางมือมาหมดแล้วแล้วมาใหม่
เออ
ใครอยู่เอา
จ้ะ
หาที่แย่แล้ว ที่ไหน
โอ๊ย ลมก็ลม
แล้วใครเอา
จ้ะ มาดู จะได้ไหมรอบนี้ ฟึบ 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 มันลมแรง ยายบอกว่ามันจะไม่ติดนะคะ จะไม่ค่อยได้ถ้าลม โอ้ ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัว
คนไหน ว่าใครจะเมื่อก่อน
เอ้
เราก็ไม่ได้
จ้า อ้าว หนูก็สิเมือคือกันล่ะ
เมื่อไว้
จ้า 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 อ่า ขอบคุณมาก
จะหาความ
อ่า คุณยายบอกว่าฝั่งนี้มันจะมีปลาเยอะกว่า นี่ฝั่งนี้ แต่ไม่มีท่านะยายตึกสะดุ้งเลยนะ นี่บรรยากาศหนองหานท่าแร่นะคะ อันนี้ก็คือสวนบัวสกลนคร มืดละ ข้างหน้าจะเป็นหนองหาน ฮะ เดี๋ยวขอขึ้นรถก่อนไป ขับช้าๆนะ
หนึ่ง
ชมวิว
หนึ่งจุดเจ็ดบาท
ยังอยู่ในไลฟ์สดอยู่
ต่อ ต่อกิโลเมตร
จึ๊บ ไป โอเค พอแล้วคุณยายก็จะขึ้นแล้ว ก็เลยกลับ จากสวนบัว มืดแล้ว มืดตื้อๆเลยนะ ทำไมไม่เปิดไฟในสวนบัวเนี่ย หกโมง ห้าโมง โอ้เขามีเวลาเปิดยังไม่ถึงหกโมงเลยมืดแห้ง นะ อึมครึมเลย มืดมิด สวนบัว กำลัง ค่อยๆปรับปรุงซ่อมแซม เจอคุณยายยกยอนะคะเมื่อกี้ ได้ข้อมูลจากคุณยายหลายอย่างอยู่นะคะ ยายเก็บผักขายตลาด
กี่กิโลลิตรครับ
ยายเก็บผักขายตลาดบอกว่า มาเก็บผักเช้าๆเจอแมงน้ำท่วม ภาษาอีสานนะคะแมงน้ำท่วม
กี่กิโลลิตรครับ
ถ้าแมงน้ำท่วมออกมาเยอะ ยายว่าฝนจะตกอีก อันนี้คนโบราณโบราณนะคะ เพื่อนบอกว่ามีแมงน้ำท่วมออกมาเยอะตอนเช้า ฝนน่าจะตกอีก แล้วก็น้ำตรงที่คุณยายตึกสะดุ้งอยู่นะคะ ตึกยกยออยู่เนี่ย ปกติถ้าธันวาเนี่ยมันจะแห้งแล้ว มันจะลดลงแห้งแล้ว แต่ปีนี้ไม่ลดลงเลย น้ำยังเยอะอยู่ น้ำข้างในสวนบัวก็ยังเยอะอยู่นะคะ เหมือนน้ำยังไม่ลด น้ำหนองหานยังไม่ลด ก็เราดูนะคะ คำทำนายของคุณยายจะเป็นยังไง ยายบอกว่า เดี๋ยวฝนจะตกอีก เดี๋ยวฝนจะตกอีก อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ดูพยากรณ์นะคะ แล้วเราดู น่าจะมีฝนตกอีก ยายว่า เพราะยายเห็นแมงน้ำท่วมออกมากินผักเยอะ จากการเก็บผัก นี่เป็นวิถีชีวิตนะคะ วิถีชีวิต แล้วก็ข้อมูลจากคุณยายที่ยืนยกยออยู่ ได้ปลาเล็กปลาน้อย แกก็จะเอาไปขายตลาดนะคะ
อืม
ยุ่งเขาจ้ะ เดี๋ยวเราจะออกจากสวนบัว อืม ยายก็กำลังเก็บสะดุ้งอยู่ อันนี้ฝั่งนี้เป็นท่าแร่นะคะ สักหน่อยก็จะมีเทศกาล แห่ดาว ข้างหน้าเราจะเป็นหนองหานจุดชมวิวหนองหาน ท่าแร่ดอนเชียงบาน
จะได้เยอะไหม
เก็บพึ่งมามันลมยายบอกว่ามันลมมันลมแรงมันจะไม่ค่อยได้
อืม
มันลมมันหนาวนะ ถ้าลมปลาจะไม่ค่อยเก็บ
น้ำงาม
อืม
แล้วจะไปขายที่ไหน
หึขายตลาด
บอก
ท่าแร่
แอร์อารมณ์
อ่าเอาอารมณ์อารมณ์ลง
อารมณ์
อารมณ์อารมณ์อารมณ์นี่ฝั่งนี้เป็นหนองหาน ฟ้ากำลังสวยเลย โอเค
หนึ่งปลาเนาะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันค่ะนึ่งปลาไม่กินตอนเช้าเหรอ
ฮะ
อันนี้ตอนเย็นกินเลยเนี่ย กินเลย อยากกินอะไรไหม หึ ขนมซ่อม ซ่อมถนน ยังกินหนึ่งปลา
อืม
หนึ่งปลาก็ได้กินเขาเด้ ต้องต้องกินตอนเช้า
มีปลาเค็ง
ปลาเค็งนี่โอบ อบปลาเค็งกินกับตำบักหุ่ง บ่
อืม
เนาะ
คือปลาเค็งสามตัว
อ่าปลาเค็งกินกับตำบักหุ่งเนาะ แล้วก็มีขนมจีนด้วย ขนมจีนก็มี จะได้ไม่ต้องหุงข้าว
อืม โอเค
มีขนมจีน อบปลาเค็ง ส้มตำ แครก เธอตำไหมมะละกอเผื่อมันอร่อยตำให้อร่อย หึ
ตำแล้ว
เธอดูสูตรตำมะละกอให้อร่อยสิ
กัน โอ้ยใส่มะเขือเทศได้หลาย ใส่มะเขือเทศได้หลาย
ไปซื้อของ ผงชูรสหมดผงชูรสเราจะหมด เดี๋ยวมันจะตำไม่อร่อย
โลตัสบ่
เออ โอ้ หนูหมักหมูไว้อยู่นะเดี๋ยวทอดหมูด้วยก็ได้
อืมหมูสด
ทอดหมูชิ้น
เออทอดหมูชิ้นไหนกินก็ตำบักหุ่ง
เดี๋ยวทอดหมูชิ้นก่อน หมูชิ้นส้มตำขนมจีน อบปลาเข็ง
อืม
ใคร โอ้บุญวัดพระนอนวันที่ สิบหกโอ้งามงามงาม ลืมกดให้ดูเลยอื้อโอ้ยไม่ทัน
อืม
วัดพระนอนเชียงเครือกำลัง จัดงานบวงสรวงนิทรรศการ บวงสรวงองค์พระพุทธไสยาสน์ตำบลเชียงเครืองานประจำปี ตั้งแต่วันที่ วันที่ยี่สิบสองก็ถึงว่า กำนันงานไปเริ่มที่สิบหก โอ้ติดแล้วติดแล้วสิบ สิบหกเช้า
วนโลตัสนะ
อืม
<coughs> โลตัส
อืม อืม เอา นี่กำลังกลับเข้าบ้านท่า เริ่มออกมาประดับ ติดตั้งไฟประดับตาม ตามเกาะกลางถนนแล้วนะคะ ตั้งแต่เส้นในเมือง ถนนเส้นในเมืองออกมาถึงท่าแร่ ตอนนี้ก็ออกมาประดับไฟแล้ว ตั้งไฟประดับตามเกาะกลางถนนกันแล้วนะคะ ไฟลิบหลีไฟโรงเรียนค่อยมี ทางเชิงชุม ส่วนอันนี้มันผ้า ถ้าจากนั้นมาก็ใช้เวลาอยู่นะ จากสวนบัวมาในเมืองเนี่ย
อืม
กี่นาทียี่สิบไหม สิบห้าสิบ น่าจะสิบ มา สิบแล้วนี่สิบกว่านาทีแล้วนี่
อืม
จากสวนบัวออกมา ปลาเล็ก อ่า ยายาเองเด้อ <laughs> ค่ะยี่สิบห้านาทีก็พอวันนี้อ่ะขอบคุณนะคะที่มาดูการยกยอตึกสะดุ้งของคุณยายหน้าสวนบัวมอเกษตรค่ะ ขอบคุณนะคะ